ยิงตุ๊กตาได้เอาตุ๊กตาไปเลยชื่ออะไรฮะ
ชื่อจีครับแบบจิ๊บจ้าพี่
จี ชื่ออะไรฮะ
ชมพู่ค่ะ ระดับคนนี้ ผมเล่น Free Fire บ่อยพี่ยิงด้วยไหม
พี่ให้กำลังใจให้พี่ยิงด้วยเหรอ
แข่งกันแข่ง
ถ้ายิงแพ้พี่เอาตุ๊กตาหมดเลยนะ
ได้มันชักไง
พี่ให้เล็งก่อน
ได้
น้องยิงก่อนเลย แย่งสักหน่อย หนึ่งแล้วนะ ไม่ล้มนะ
อะไรเราต้องอัดตัวเหรอ
ใช่เราต้องอัดตัวแล้วอัดหัวไม่ได้พี่ได้หนึ่งเอ้า
นี่
เท่าไหร่หนึ่งเหรอหนึ่งแล้วสามแล้วนะสามแล้วนะ
สามแล้วนะ
สี่แล้วนะห้าแล้วนะ
รัวเลยดิ
เจ็ดแล้วนะ
สาม
แปดแล้วแปดแล้วเขาดูลำบากกับการชักปืนมากๆได้อะไร
สาม
สามตามมาติดๆเท่าไหร่แล้วเนี่ยสามแล้วสามแล้ว
นี่สี่แล้ว
สี่แล้วเราเขารวมกันไม่ได้ไม่รวมกันก็แพ้นะ
หมดแล้ว
รวมกันพี่แพ้เลย
นี่
แพ้แล้วเราต้องช่วยชักมันชักยากน้องยิ้มอะไรหัวเราะ น้องหัวเราะทำไม โอเคลูกสุดท้าย
เอ๊ะ
น้องรวมกันได้11ได้9
แพ้แต่ว่ารวมให้น้องไง
20ได้อะไรบ้าง
ด้านในเลือกได้สองตัว
เลือกเลย
ที่ไม่เลือกเอาเต่าตัวหนึ่งแล้วก็เอาไอ้ตัวนั้นนะใส่กางเกงในอะ
อย่าลืมมางานวัดตลาดอินดี้ด้วยนะคะ